สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เล่านะครับกับ Saint Seiya Lost Canvas ใน part ที่ 10 ความเจ็บปวดรวดร้าวถ้าจำกันได้เนี่ยเทนมะใน part ที่แล้วเนี่ยสู้กับเจ้าตัวยามนะครับเทพแห่งฝันที่เป็นยามเฝ้า ดินแดนของเหล่าผู้วายชนเนี่ย นะก็กลายเป็นได้คอร์สเพกาซัสครับคอร์สที่เป็น God Cross ออกมาแล้วก็ชกไปครับอันนี้เขายังต่อเนื่องกันอีกนิดนึงว่าพอชกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยก็จะลองพลังอีกนิดนึงแล้วก็ไม่ไหวครับหลังจากนั้นก็ตายครับเรียกได้ว่าแพ้กันดื้อๆเลยได้ God Cross มาทีเทพตามชื่อเลยเหมือนเติมทูมาหลังจากที่เอาชนะเจ้ายามเนี่ยไปได้นะก็เอลซิสได้เดินมาถึงตรงจุดนี้พอดีครับจริงๆเอลซิสฆ่าเทพแห่งฝันไป2คนและคนที่เหมือนผู้หญิงกับไอตัวที่ตัดมิตินะพอ2คนนั้นตายปุ๊บเอลซิสเนี่ยก็เดินมาหาคนที่3ก็คือไอตัวยามนี่แหละและตัวยามก็ถูกเพกาซัสฆ่าจริงๆต้องบอกก่อนว่า ตอนที่เพกาซัสได้สติ ตัวเทนมะจำอะไรไม่ได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในการมันชนะได้ยังไงมันยังไม่รู้เลยมันขึ้นมาเอ้าดอกไม้ที่ติดอยู่บนตัวมันหายไปไหนอะอะไรอย่างประมาณนี้นะครับซึ่งมันเหมือนเป็นเอาจิตใต้สำนึกออกไปสู้พอเอลซิสน่ะเดินมาถึงปุ๊บเอลซิสก็พยายามพังไอ้พวกประตูนั้นน่ะทิ้งให้หมดเพื่อ เป็นการปลดปล่อยคนจากดินแดนแห่งความฝันตรงนี้หลังจากนั้นครับตัวพี่ชายคนโตของเทพแห่งฝันเนี่ยทั้ง4ตัวตัวหัวหน้าแล้วกันเรียกอย่างนี้เจ้าตัวพี่ชายหรือตัวหัวหน้าเนี่ยก็โผล่ออกมาแล้วก็ได้ทำการบอกเนี่ย แบบเจ้าบังอาจมากนะเป็นมนุษย์อะแต่มาฆ่าเทพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆอะต้องบอกก่อนว่า ไอ้ตัวเทพเนี้ย มันก็พูดขึ้นมาว่า พวกน้องๆมันอะที่ตายไปอีก3คนอะมันยังไม่ตายจริงหรอกแค่กายหยาบอะมันตายแต่ว่าเรื่องของวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่นะทำให้มันอะเรียก พี่น้องมันอีก3คนเนี่ยกลับมารวมตัวกับมันซึ่งจริงๆไม่ใช่ตามรูปเนี่ยนะแต่จริงๆไอ้3ตัวนี้รวมกันได้แล้วมันก็จะติดมีหัวของโผล่มา4อันมันดูแปลกๆนิดนึงนะครับแล้วก็ได้ทำการสู้กับตัวของ เทนมะกับเอลซิสในดินแดนแห่งความฝันตัดกลับมาที่ Sanctuary ครับอาเทนาหรือว่าซาชาของเราเนี่ยก็ได้รู้แล้วว่าไอตัว ยามเนี่ย ร่างกายมันเสียไปแล้วนะครับแล้วก็ทีนี้มันเป็นไปได้แค่อย่างเดียวในการที่จะปลดปล่อยชิจิฟอร์สก็คือตัวของอาเทนาเนี่ยต้องเข้าไปที่ดินแดนแห่งความฝันเพื่อจะต้องไปปลดปล่อยตัวของชิจิฟอร์สออกมาให้ได้ ในการต่อสู้นั้นน่ะเทมมะนะครับในดินแดนแห่งความฝันเนี่ยกับเอลซิสก็ได้ทำการต่อสู้ต้องบอกว่า2คนนี้ทำการต่อสู้ค่อนข้างเสียเปรียบนะหนึ่งคือตัวของเทนมะเนี่ยเป็นแค่บอนเซนยังไม่ได้แบบเก่งอะไรขนาดนั้นและอีก2คือตัวของเอลซิสเนี่ยก็เป็นโกเซนที่ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างจะสาหัสแล้วก็จริงๆเอลซิสแทบจะนับเวลาตายของตัวเองไปเรื่อยๆเวลามันจะถอยลงไปเรื่อยๆเพราะว่าแขนที่ขาดด้วยนะครับในการต่อสู้ครับไอ้เจ้าเทพเนี่ยมันก็โจมตีลงมาครับพอโจมตีลงมาเสร็จปุ๊บ ท่าใหญ่ของมันเลยก็ว่าได้เราได้รับการปกป้องจากคอสโมประหลาดครับที่เข้ามาอย่างรุนแรงก็คือคอสโมของอาเทนานั่นเองอาเทนามาถึงซูบินโลกแล้วครับหรือว่าดินแดนแห่งความฝันนี่แหละแล้วก็ได้มาจะเข้าไปหาชิจิฟอสนะครับซึ่งประตูของชิจิฟอสยังไม่ถูกทำลาย ตัวของอาเทนาเองต้องทำไปเข้าไปตามชิจิฟอร์สด้วยตัวของตัวเองครับทำให้ภารกิจของ2 Saint ที่ยืนอยู่หน้าประตูก็คือเอลซิสกับเทนมะเนี่ยคือปกป้องประตูอันนี้เอาไว้ให้ได้ให้อาเทนาเนี่ยเข้าไปปลุกชิจิฟอร์สกลับมาให้ได้ครับ ในการโจมตีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเอลซิสเนี่ยก็เรียกได้ว่าพอสู้พอฟัดพอเหวี่ยงไอเทพนี้อยู่ได้อยู่หรอกนะครับและในการสู้ไปสู้มาเรื่อยๆเนี่ยก็อยู่ดีๆครับ ในส่วนของ ดินแดนแห่งความฝันเนี่ยมันก็แตกออกนะครับแล้วก็กลับมาเป็นพื้นที่ปกติ ซึ่ง ตัวของไอเทพ4ตัวเนี้ยมันก็ออกมาสู้ ในโลกปกติแล้วแหละนะครับจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะตัวเทนมะเองก็ได้เข้ามาสู้ช่วยสู้อย่างเต็มที่ครับจริงๆทั้งสองคนก็จะมีการวางแผนกันไปกันมานะว่าพยายามทำยังไงพยายามทำยังไงดีแล้วก็ ต้อง จัดการกับเรื่องนี้ยังไงดีนะครับพอในการต่อสู้ในรอบที่ออกมาข้างนอกเนี่ย ตัวของเอลซิสอ่ะจะมีลูกน้องอยู่3คนก็จะเป็น Saint หมดเลยแหละก็จะเป็นเข้าใจไม่ผิดจะเป็น Bronze Saint กับ Silver Saint รวมๆกันนะครับจำไม่ได้ว่าจำนวนเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะ3คนเนี่ย บุกมาครับบุกมาเพื่อจะช่วยเอลซิสนั่นแหละในการที่จะมาช่วยเอลซิสนั้นน่ะ เสร็จปุ๊บพอมาปุ๊บเฮ้ยนั่นไงท่านเอลซิสวิ่งไปนะครับก็เรียกว่าไม่ดู4ดู8เลยวิ่งไปกระโดดเข้าไปจะช่วยเอลซิสอย่างเดียวเลยและไอตัวของไอเทพเนี่ยมันเห็นเทพแห่งฝันเนี่ยมันเห็นว่าเฮ้ย เนี่ยมี Saint มาเพิ่มอ่ะมีตัวให้ระบายอารมณ์แล้วคือมันค่อนข้างจะอนุมานได้ว่าไอ้3ตัวนั้นอ่ะไม่ได้เก่งเท่าเอลซิสแล้วก็ไม่ได้เก่งเท่ากับไม่ได้แบบมีความจำเป็นเท่ากับเทมมา ไอเทพฝันเนี่ยมันก็เลยทับยิงพลังไปครับทำลายไปเรียกว่า Saint 3คนนั้นนะโผล่มาแค่ประมาณ 2-3 ช่องอ่ะตายเลยนะครับ เทนมาเองก็พูดว่า แบบเทนมาก็เหมือนจะเข้าไปช่วยแหละแล้วก็ ค่อนข้างจะแบบช่วยไม่ได้หรอกเอลซิสก็เข้าไปกันอีกที และเทนมาก็พูดขึ้นมาว่าแบบเนี่ยเพื่อนพ้องตายไปต่อหน้าไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอแล้วก็หันไปดูที่แขนของเอลซิสครับอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ถูกตัดแขนข้างซ้ายนั่นแหละจะเห็นว่าเอลซิสนี่เรียกว่ากำหมัดแน่นเลยนะครับแบบรู้แหละว่าเอลซิสโกรธแต่แบบเอลซิสเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยแสดงอารมณ์อะเท่าไหร่นะครับตัดกลับไปครับในส่วนของดินแดนแห่งฝันนะครับหรือซูบินโลกของตัวชิจิฟอสที่โดนขังอยู่ชิจิฟอสเนี่ยจะโดนขังอยู่ในช่วงเวลาที่ตัวเองอ่ะ ได้ไปพาอาเทนากลับมาที่โลก นะไอ้เรื่องกลับมาไม่ใช่กลับมาที่โลกสิกลับมาที่ Sanctuary นะครับที่จุติบนโลกกลับมาที่ Sanctuary ตัวของชิจิฟอสเนี่ยในเมื่อ5ปีก่อนในช่วง5ปีที่แล้วก่อนที่เทนมะจะมา Sanctuary โดยจากโดโกอีกนะชิจิฟอสเนี่ยเดินทางไปทั่วครับแล้วก็ได้ไปเจอร่างอวตารของอาเทนาที่เป็นเด็กก็คือซาชานั่นแหละแล้วก็ได้ไปเชิญมาซึ่งในการเชิญครั้งนั้นอ่ะ เหมือนว่าชิจิฟอสอ่ะ มันเป็นการโทษตัวเองว่าไปเอาเขามา แล้วก็ มันเป็นการโทษตัวเองที่หนักกว่าเดิมเพราะว่าพี่ชายของเด็กผู้หญิงที่เอามากลายเป็นฮาเดสด้วยซ้ำ แล้วมันกลายเป็นว่าต้องให้เพื่อนของพี่ชายอย่างเทนมะเข้ามาประหัตประหารชิจิฟอสอะโทษตัวเองเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วมันก็เลยทำให้ชิจิฟอสติดอยู่ใน loop ตรงเนี้ยค่อนข้างจะไปไหนไม่ได้เหมือนเป็นคุกที่ขังความรู้สึกของตัวเองไว้อยู่ ในตรงนี้ชิจิฟอสอะจะเหมือนว่าวนไปวนมาเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็จะได้รับคำพูดที่ค่อนข้างจะ ไม่ดีในความฝันของตัวเองว่าเนี่ยถ้าชิจิฟอสไม่เอาซาชาไปอ่ะ ซาชาที่อยู่ในร่างมนุษย์อ่ะ ก็อาจจะทำให้ฮาเดสอ่ะไม่ไปจุติก็ได้ และมันสงครามศักดิ์สิทธิ์เนี้ยมันอาจจะไม่เกิดก็ได้ชิจิฟอสอ่ะอาจจะเป็นต้นกำเนิดของสงครามศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้เองก็ได้นะครับคือเป็นต้นเหตุ ทำให้เกิดสงคราม ตัวชิจิฟอสเองอ่ะในตอนนั้นอ่ะ จากเกาะสีทองเนี่ยก็กลายเป็นเกาะสีดำครับ กลายเป็นเกาะสีดำเลยแล้วทีนี้ อาเทนา ที่เข้าไปตามชิจิฟอสเนี่ยก็ร่างในร่างผู้ใหญ่นะเพราะมันจะมีร่างเป็นร่างเด็กร่างผู้ใหญ่อาเทนาก็เข้าไปแล้วก็บอกเกลี้ยกล่อมชิจิฟอสว่าเนี่ยแบบมันไม่ใช่อย่างนั้นตัวอาเทนาไม่เคยได้แบบโทษชิจิฟอสเลยที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ต้องรู้สึกผิดเพราะว่าถ้ามันจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะไรอย่างนี้นะแล้วก็สุดท้ายครับคุยกันไปคุยกันมาเนี่ย ตัวของชิจิฟอสเองก็ เหมือนจะง้างศรอ่ะเพราะมันเป็นเกาะเซอร์เหมือนเป็นเกาะเซอร์พิสเลยนะเกาะสีดำง้างศรจะยิงใส่อาเทนาอาเทนาบอกงั้นก็ยิงมาเลยแบบถ้ายิงแล้วมันแบบเหมือนแบบทำให้ความรู้สึกอ่ะมันหายไปอ่ะก็ยิงมาดูแล้วอาเทนาจะยอมรับความเจ็บปวดอันนั้นเอาไว้ด้วยตัวเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยพอยิงเข้าไปเสร็จปุ๊บแน่นอนครับชิจิฟอสก็เริ่มได้สติกลับมาและจนสุดท้ายเนี่ยอาเทนาก็ได้พาชิจิฟอสกลับมาได้นะครับก็พอกลับมาเนี่ยก็คือกลับไปที่ Sanctuary นะ เพราะตัวร่างหลักของอาเทนาก็อยู่ที่ Sanctuary และตัวร่างชิจิฟอสก็อยู่ที่ Sanctuary นะครับทีนี้ตัดกลับมาครับ ในการต่อสู้นั้นแหละเอลซิสอะไม่ไหวแล้วนะครับจริงๆเอลซิสมีแผนอยู่แล้วแหละว่าเนี่ยถ้าจะสู้กับมันอะต้องตัดมันเป็นสี่ร่างแล้วต้องให้แบบเทมมะทำลายพร้อมกันทั้งสี่ร่างแต่เอาจริงๆก็คือตัดไปหลายรอบแล้วมันค่อนข้างจะรวมร่างกันเร็วมากจนเอลซิสอะไม่ไหวแล้วนะครับสุดท้ายเอลซิสก็ได้แค่ เรียกว่าคุกเข่าลงไปครับด้วยแรงที่หมดเรียกว่าหมดสภาพเลยเทนมะก็ยังต่อสู้ไปครับคนเดียวในช่วงนี้นะครับกับไอตัวเทพแห่งความฝันนี่แหละหลังจากนั้นครับในการโจมตี ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆมาช่วยเหมือนเดิมนะครับยูนิคอนนะครับตัวของ ยูนิคอนยาโตะนะครับกับตัวของเครยูซุริฮะทั้งสองคนก็เข้ามาช่วยในการต่อสู้ครั้งนี้ซึ่งเทมมะก็อธิบายไปแหละมันมีวิธีจัดการอยู่แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะจัดการได้ยากแหละนะครับก็จริงๆก็ได้แค่ตั้งรับกับการโจมตีแล้วก็ตีโต้กลับไปแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองสำหรับ3คนนะตัดกลับมาที่ Sanctuary ครับชิจิฟอสหลังจากได้สติแล้วเนี่ย ชิจิฟอสก็ต้อง เรียกว่าไงอะ ขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพื่อให้สงครามครั้งนี้มันเปลี่ยนรูปแบบของสงครามไปนะครับแล้วก็เราอาจจะมีชัยในครั้งนี้คือจิจิฟอร์สอ่ะจะเป็นคนที่ไปสืบหาเรื่องของฮิปนอสกับธนาทอสอยู่แล้วและชิจิฟอร์สก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวเทพแห่งฝันเนี่ยมันต้องจัดการยังไงแล้วก็ ชิจิฟอร์สบอกว่ามันมีโอกาสสำเร็จได้ถ้าอาเทนาร่วมมือและแค่เขายังอยู่ก็คือตัวของเอลซิสนั่นเองชิจิฟอร์สครับได้ทำการแผงศรทองออกไปโดยให้พลังของอาเทนาร่วมไปกับศรทองอันนั้นด้วยนะครับยิงจากแซงทูรี่อยู่โรมยิงไปถึงอิตาลีนะครับ นะพอยิงไปเสร็จปุ๊บชิจิฟอร์สก็ได้ใช้เหมือนโทรจิตครับไปคุยกับเอลซิสที่นั่งหมดพลังเรียกว่ามันไม่ใช่หมดพลังหรอกเรียกว่ากำลังใกล้จะตายเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเลือดในกายของเอลซิสเนี่ยหมดลงไปแล้วนะครับก็ทำให้ตัวเอลซิสเนี่ยนั่งคุกเข่ากำลังจะตายอยู่ก็ได้ยินเสียงของชิจิฟอร์สก็พอพูดกับเอลซิสเนี่ยเอลซิสก็บอกว่าแบบได้สติแล้วใช่ไหมชิจิฟอร์สก็บอกขอบคุณที่แบบว่ามาทำภารกิจในการแบบมาช่วยอ่ะให้ชิจิฟอร์สได้สติขึ้นมาแบบตัวเองต้องตายอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ชิจิฟอร์สบอกว่ามีภารกิจสุดท้ายอ่ะที่มันเป็นภารกิจสำคัญอยู่คือตอนนี้ได้แผงศรทองออกไปแล้ว ตอนนี้เอลซิสมีหน้าที่คือตัดศรทองเนี้ยออกมาให้เป็นสี่ชิ้นให้ได้แล้วมันจะพุ่งเข้าไปทำลายไอ้ตัวเทพแห่งความฝันเนี่ยให้ได้ เอลซิสลุกขึ้นมาครับ ศัตรูอยู่ข้างหน้านะเอลซิสตอนแรกคุกเข่าแล้วข้าหันหน้าไปหาศัตรูศัตรูอยู่ข้างหน้านะแต่เอลซิสลุกขึ้นมาในสภาพที่อิดโรยมากๆแล้วก็ยืนหันหลังให้ศัตรูครับไอเทพแห่งฝันบอกโหนี่มึงแบบมึงจะบ้าไปถึงไหนเนี่ยแบบศัตรูอยู่ข้างหน้าแต่ยืนหันหลังให้ศัตรูอ่ะพวกเทนมะก็งงครับแบบเอลซิสลุกแล้วแล้วหันหลังทำไมอ่ะไม่ช่วยกูสู้เหรออะไรอย่างนี้ครับหลังจากนั้นครับศรทองที่ยิงมาจากที่แซงทูรี่เนี่ยมาถึงเอลซิสได้กระโดดและใช้พลังครั้งสุดท้ายนั่นคือเอ็กคาลิเบอร์ในการตัดศรทองทั้ง4ลูกวิ่งไปหาเทพแห่งความฝันทั้ง4ตนได้ตายไปนะครับและตัวเอลซิสก็ได้สิ้นชีวิตลงในตอนนั้นเช่นเดียวกัน ก็จบแล้วครับผมสำหรับตอนนี้นะครับโกเซนอีกหนึ่งคนก็คือแคปิคอนเอลซิสก็ได้เสียชีวิตลงไปอย่างเช่นเคยครับ ชิจิฟอร์สที่ถูกขังในซูบินโลกก็ได้ ฟื้นคืนมาแล้วนะครับการต่อสู้ในเล่มต่อไปจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วขอบคุณมากครับวันที่ติดตามสวัสดีครับ